เมื่อพูดถึงประเพณีที่สะท้อนความศรัทธา ความสามัคคีและเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น ประเพณีปักธงชัย หรือบุญปักธงของชาวนครไทย คือหนึ่งในพิธีกรรมที่ยังคงความขลังไม่เสื่อมคลาย ประเพณีนี้จัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น 14-15 ค่ำเดือน 12 เพื่อรำลึกถึงพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์สุโขทัย ผู้ทรงใช้ผ้าคาดเอวปักไว้บนยอดเขาช้างล้วง ประกาศชัยชนะจากศึกสงครามในอดีต สำหรับปี 2568 จังหวัดพิษณุโลกได้จัดงานประเพณีปักธงชัย ควบคู่กับงานกาชาดอำเภอนครไทยอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีนายนิสิตสวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบสานรากเหง้า ความเป็นไทย และความภาคภูมิใจของชาวนครไทย พิธีเริ่มต้นตั้งแต่เช้า ด้วยการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณเขาช้างล้วง ก่อนลั่นฆ้อง 3 ครั้ง เพื่อเปิดงานอย่างเป็นทางการ คณะผู้ประกอบพิธีแต่งกายชุดนักรบโบราณ เดินเท้าระยะทางกว่า 7 กิโลเมตร ขึ้นสู่ยอดเขา ระหว่างทางยังมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ณเขาฉันเพล ก่อนทำพิธีปักธงชัยบนยอดเขาทั้ง 3 ได้แก่เขาฉันเพล เขาย่านไฮ และเขาช้างล้วง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดและเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ
งานประเพณีปักธงชัยนะครับ เราจะมีประเพณีที่เราทำกันมาเป็นประจำทุกๆปีนะครับนั่นคือเราจะร่วมกันเดินขึ้นเขาช้างหลวง เพื่อไปปักธงชัยบนยอดเขาครับ ตามประวัติศาสตร์นะครับก็คือพ่อขุนศรีธราทิตนะครับ ได้ไปปักธงชัยบนยอดเขาเพื่อประกาศชัยชนะอยู่เหนือขอมนะครับ โดยจะไปปักธงชัยอยู่บนยอดเขา 3 ลูกด้วยกันครับ ได้แก่เขาฉันเพน เขาย่านไฮและเขาช้างหลวง
พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้ธงชัยและแผ่นผ้าเหล่านี้แด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิตแด่องค์พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นราชพลีเพื่อเป็นราชพลี
ประเพณีปักธงชัยไม่ได้เป็นเพียงงานบุญประจำปี แต่ยังเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สะท้อนความศรัทธา ความร่วมมือ และอัตลักษณ์ของชุมชนได้อย่างงดงาม พร้อมต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านท่องเที่ยวเชิงศรัทธา การผจญภัย และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ช่วยสร้างรายได้แก่ท้องถิ่น และผลักดันมรดกวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกอย่างยั่งยืน